เอาละครับผู้ชมตอนนี้มาอยู่ในช่วงของขายของแล้วนะครับขอแนะนำวันนี้เลย
อืม
เครื่องบดสับอเนกประสงค์ panastar อ่าจะบอกว่าเครื่องนี้เป็น
พานาสตาอ่า
multifunction chopper นะ
ยังไงครับยังไง
เขาเรียกได้ว่านะครับเครื่องตัวนี้มีอุปกรณ์ให้เราเป็นโถใส่แบบนี้เลย มาดูอุปกรณ์ภายในก็มีอะไรบ้างอ่ะ
อ่า
มีตัวมอเตอร์แบบนี้นะครับแล้วก็มีที่ครอบนี่
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดตรงนี้จะเป็นใบพัด ดูคุณดูผู้ชมดู
โอ้
สี่ใบพัดรอบทิศทางแบบนี้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าสามร้อยองศา
มีสี่ถึงมีถึงสี่ใบพัดเลยนะครับ
คุณหลบยังไงคุณก็โดนฟันแน่นอน
โดนหมดฮะ
คุณเคยโดนฟันไหม เคยละเอียด <laughs> คุณจะต้องลองโดนฟันดูครับมันละเอียดมากอ่ะนี่คุณใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแบบนี้เลย ให้มันลงล็อกปิดฝาเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม ให้มันลงล็อกแบบนี้เสียบเข้าไป แล้วขออนุญาตคุณที่คิว ขออนุญาตเสียบครับ
ไม่ได้นะ
โอเคไม่ได้นะ
ไม่ได้นะไม่ได้
พอเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บแล้วกดปุ่ม ทุกอย่างคุณผู้ชมครับ บอกได้เลยไม่เกินห้านาทีทุกอย่างโดนสับละเอียดหมด
ละเอียดนะครับอื
คุณจะหลบแค่ไหนคุณก็โดนฟันแน่นอน
ม
คุณอย่ามาหลบ คุณจะต้องโดนฟันแบบบดละเอียด แนะนำเลยนะครับ เครื่อง panastar เครื่องนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจไลลาเบลล่าช็อปไปดูราคากันได้เลยนะครับ